สวัสดีครับ วันนี้เราพา 2P มากินข้าวร้านสุขนิยมนะครับ ดูครับดูอร่อยไม่อร่อยดูพอสนะครับ โอ้โหคำใหญ่มาก สมฉายาพอสคำใหญ่ เจ๊เพียงล่ะ เจ๊เพียงขอหน่อย หนึ่งคำ หนึ่งสองอ่ำบุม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  อันนี้เราไม่ได้มาแข่งกันกินนะครับ แต่เรามากินเพื่อ ความหิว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 จังเลยนี่หิวกันมาตั้งแต่11 โมง ว่าจะกลับมากินร้านเฝออยู่ข้างๆ แต่เจอร้านนี้เลยเข้ามากิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาอร่อยดีนะครับ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ของพอสนี่ก็โอเค พอสชอบมากๆเลย น้องเพียงก็ชอบ สุดๆเลยครับ โหดูสิ กินไม่หยุดเลยอะ ดูดูดูอย่ามาแกล้งฉัน ฉันจะกินอยู่ อะไรเนี่ยเจ๊พอสแกล้งแค่นี้ทำเป็นมังเขิน กินไปกินไป ใช่สิ ฉันหิวนะ เจ๊ระวังผม เจ๊ระวังผม โอ้พอสกินน้ำไปแล้ว อร่อยมากเลย นี่ครับ เห็นป้ายไหมครับ สุขนิยมนะครับ ร้านนี้อร่อยจริง ๆ ครับ เชิญมาได้เลยครับ อยู่ข้างๆร้านเฝอท่าบ่อแล้วครับ ครับผมลองดู เจ๊กินน้ำอีกแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ พอสกินต่อสิ ไม่ละครับเจ๊พอสอิ่มแล้ว พอสจะเล่นแล้วอย่า ไหนโชว์ฟันจอบหน่อย โชว์ฟันจอบหน่อยแหวก สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
โบก็ได้